ก็ขอสวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีพี่ๆในเช้าในวันนี้ครับผม วันนี้นิยามก็จะพา หลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยได้ชมไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่อง ในการที่นิยามนั้นได้มีอีกหนึ่งวิถีอาชีพก็คือการเลี้ยงหนูพุก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาชีพเสริมหรือเราหรือเราใช้นั้น ในด้านหลักคำว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้ แล้วคงก็คงจะมีเพื่อนๆน้องๆอีกหลายๆท่าน ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับนิยาม ก็จะพาหลายๆท่านไปดูกับการเลี้ยงหนูพุกหรือหนูฟาร์ม ของ Niyam Khnthiban ในบรรยากาศช่วงเช้า ก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ที่นิยามนั้นอาจจะเอ่ยไม่หมดเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับนิยามครับผม ก็อยากให้ทุกคนนั้น สู้ๆไปด้วยกันฮะ สำหรับ ในสิ่งที่เรานั้นกำลังทำและเรานั้นก็ชอบ ในสิ่งที่เรา ทำนะผมเนาะ ก็บรรยากาศในช่วงเช้านี้นิยามก็จะพาทุกคน ไปดูการคัดแยกหนูรุ่นหนึ่งเดือนครึ่งฮะ มันจะเป็นยังไงฮะ ไปดูด้วยกันดีกว่าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ส่วนตรงจุดนี้ มันก็เป็นบริเวณฟาร์ม ในการเลี้ยงหนูพุกในพื้นที่ของ เราที่ในเนื้อที่ของบ้านเรานะครับผม นิยามนั้นก็ได้ทำมาประมาณอยู่ที่เข้าที่ปีที่สองครับผมน่าจะสองปีขึ้นฮะ ก็เริ่มจาก เก็บ เล็กๆน้อยๆครับผมในการทำมาเรื่อยๆครับผม ในการซื้ออุปกรณ์ ในการทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาครับผม ในแต่ละบ่อแต่ละบ่อชุดนี้ มันจะเป็นชุดที่ผมนั้นใช้ผสมพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฮะอัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสองครับผม วันนี้ผมก็มีโอกาสและมีเวลาฮะ ก็จะพาทุกท่าน ไปคัดแยกครับผม เกี่ยวกับเรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมส่วนบ่อตรงนี้ผมได้เตรียมบ่อไว้แล้วฮะ เป็นบ่อว่างเปล่าครับผม เพื่อต้องการจะจับหนูรุ่นระยะหนึ่งเดือนกว่าฮะ มาไว้เลี้ยง ให้เขาเจริญเติบโตส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นก็ปล่อยไว้ต่างหากทิ้งระยะห่างไว้ที่ประมาณอยู่ที่สิบห้าวัน เราก็จะจับ เข้ามาผสมพันธุ์อีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมได้เตรียมบ่อไว้สอง สองชุดนะครับผม คือชุดนี้ฮะ เตรียมทุกอย่างไว้ฮะ ทุกบ่อที่ผมทำอยู่ขณะนี้เป็นบ่อเชื่อมเข้าหากันนะฮะ มันจะเป็นวงเชื่อมเข้าหากันครับผม ผมได้เอาไม้เสียบกั้นอีกฝั่งหนึ่งไว้ตอนที่ทำความสะอาดครับผม ก็เคลียร์บ่อฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องถอดออกครับผม ชุดนี้ก็เป็นรุ่นชุด เข้าระยะที่สองเดือนขึ้นนะครับผม ชุดนี้เป็นรุ่นระยะสองเดือนขึ้นครับผม เป็นไซส์รุ่นตัวผู้ทั้งหมดฮะ ก็จะจัดจำหน่ายให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจจะนำไปเลี้ยง ต่อเพิ่มต่อยอดครับผม ในการจัดซื้อนั้นหรือสนใจนั้นมันจะมีหลายรุ่นที่เรานั้นจัดส่งได้เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นระยะสองเดือนสามเดือน หรือไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ห้าเดือนหกเดือน แล้วก็มีรุ่นหนูรุ่นอีกระยะหนึ่งก็คือหนึ่งเดือนกว่าฮะ ก็จะพาทุกคนไปชมเกี่ยวกับ ในวันนี้ ในการคัดแยกครับผม ชุดนี้ฮะ ก็เป็นชุดเป็นชุดคัดแยกครับผม เห็นไหมฮะ นั่นคือหนูรุ่น ระยะหนึ่งเดือนครึ่งฮะ ผมก็ได้คัดแยก ก็จะคัดแยกออกจากแม่เขา มาไว้ในบ่อที่ผมเตรียมไว้ครับผม แล้วก็จะปล่อยให้แม่พันธุ์นั้นอยู่เพียงลำพัง คือบำรุงเขาประมาณอยู่ที่สิบห้าวัน แล้วเราก็จับเข้ามาผสมพันธุ์ใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งครับผม ในฟาร์มหนูพุกที่ผมเลี้ยงอยู่ณตอนนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอโนนศิลาครับผม ท่านใดที่สนใจหรือจะผ่านมาถนนเส้นนี้สายหลักของอีสาน ยังไงต้องผ่านหน้าหมู่บ้านของผมครับ สนใจจะเป็นของฝาก หรือต้องการจะ นำไปเลี้ยงต่อยอดในวิถีแนวทาง บ้านๆก็พูดคุยสอบถามได้ฮะ ในเบอร์โทรที่ผมจะทิ้งไว้ใน ใต้คลิปนะผมเนาะ ก็จะพามาชมกับบรรยากาศ ก่อนนะผม ในระบบให้น้ำหลายๆคนก็คงจะรู้ครับผม ระบบให้น้ำคือผมให้ระบบให้น้ำหัวสปริงฮะ ต่อจากถังรุ่นใหญ่ ใส่เข้ากับทุกท่อ ต่อเข้ากับทุกท่อครับผม นี่คือระบบสปริงครับผมให้น้ำครับผม เวลาที่หนูดูดหรือกินมันจะเป็นอะไรที่ง่าย เวลาที่น้ำเสียไหลออกมาก็จะประมาณนี้ฮะ อีกไม่นานก็แห้งหรือเราทำความสะอาดได้เลยครับผม ผมจะต่อระบบสายยางให้น้ำมาทุกบ่อครับผม ส่วนตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกะลอนฮะผมใช้สองกะลอนในวง ชุดนอกครับผมคือโรงชุดใหญ่ ส่วนรุ่นนี้คือรุ่นหนูระยะเข้าสองเดือนเช่นกันครับผม ในรุ่นนี้จะเป็นอะไรที่ หลายๆคนสนใจ ในการนำไปเลี้ยงมากเพราะราคามันจะไม่ค่อยแพงครับผม รุ่นพวกนี้ผมขายก็ในการเหมายกชุด มันก็ตกที่ราคา พอประมาณครับผมราคามันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นแต่ละไซส์ครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่นิยมนำไปเลี้ยงมากที่สุดฮะคือรุ่นระยะเข้าสองเดือน หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนกว่าเนี่ยเป็นรุ่นที่ จะถูกนิยมในการนำไปเลี้ยงเพราะราคามันจะย่อมเยาพอสมควรครับผมมันไม่เหมือนรุ่นชุด ใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม ทุกๆบ่อ ผมจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งฮะในแต่ละวันผมจะ ไล่ทำความสะอาด ในแต่ละบ่อแต่ละบ่อเคลียร์ความสะอาดให้มากๆครับผม ส่วนชุดนี้คือชุดโรงด้านในครับผม คือชุดแรกที่ผมทำชุดนี้จะแตกต่างกันไปในระบบให้น้ำ ก็เป็นระบบที่ว่าให้น้ำแบบว่าเป็นภาชนะเราต้องนำภาชนะออกมาทำความสะอาดในแต่ละวันฮะชุดนี้ก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยฮะเป็นชุดแรกที่ทำครับผม ชุดนี้เหมือนกันครับผม รุ่นตัวเล็กไซส์ระยะหนึ่งเดือนฮะ คือตัวนี้รุ่นระยะไซส์หนึ่งเดือนครึ่งผมจะจับคัดแยกไปไว้ในบ่อที่ผมเตรียมไว้ให้ครับผมที่จัดเตรียมไว้ฮะแล้วก็ปล่อยให้แม่พันธุ์เขานั้น อยู่เพียงลำพังคือบำรุงเขาประมาณอีกสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนแล้วก็ใช้แม่พันธุ์นั้นผสมพันธุ์ใหม่ได้เลยครับผม นี่จะเป็นความแตกต่างฮะที่เราจะต้องนำภาชนะ ออกมาล้างในแต่ละวันครับผม อย่างเป็นถัง หรือภาชนะที่เราให้น้ำครับผมมันจะเป็นรอยดำๆใช่ไหมฮะ แล้วก็จะออกมาล้างในช่วงตอนเย็นๆของผมครับผม ในชุดวงนี้ครับผม แล้วก็หลายๆวง ส่วนอาหารนั้นหลักๆผมจะให้อาหารคือ เป็นหัวอาหารเม็ดครับ หัวอาหารเม็ดนี้เราสามารถ เลือกซื้อตามอัตราเงินของเราได้ฮะ เมื่อก่อนผมเคยใช้ หัวอาหารหมูที่กระสอบตกละเจ็ดร้อยกว่าบาท แต่เมื่อหนูเรานั้นจำนวนเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆผมก็ต้องลดต้นทุนลงมา แต่ก็คงอยู่ในคำว่าโปรตีนสำหรับ ในเนื้อหนังของหนูเช่นกันครับผม กระสอบหนึ่งผมใช้แค่ไม่เกินสามวันฮะสามวันหรือสี่วันก็หมดฮะแต่ละครั้งครับผม เพราะว่าจำนวนของหนูผมนั้นมันเริ่มขึ้นมากเรื่อยๆแล้วก็มีการจัดส่งให้ลูกค้าหลายๆท่านในต่างจังหวัดท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับวิถีอาชีพนี้ ก็พูดคุยสอบถามได้ครับผม ส่วนรูข้างนอกที่ผมพาทุกคนมาดูตรงนี้ตรงนี้คือเป็นฟาร์มชุดใหญ่คือชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูครับผม ในแต่ละบ่อแต่ละวงที่อยู่กันณตรงนี้ มันจะเป็นชุดที่ถูกผสมหมดฮะ คำว่าผสมคือผสมให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ด้วยกันครับผม นี่คือผมก็ผสมใหม่ฮะชุดนี้ น้ำเราต้องเช็คเรื่องน้ำฮะผม หลักๆนั้นพยายามอย่าให้น้ำในแต่ละวง ของหนูนั้นขาด และอย่าให้สกปรกครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆหนูพุกหรือหนูนาของเรานั้น จะเป็นสัตว์ที่สะอาด เป็นสัตว์ที่ชอบสะอาดมากๆเลยนะครับผม แม้แต่หัวอาหารที่ผมให้เขาอย่างเงี้ยท่านมีรอยเปื้อนหรือเป็นอะไรมีน้ำอะไรเงี้ยเขาจะไม่กินเลยนะครับผมผมต้องถ่ายให้เขาครับผมต้องเปลี่ยนออกใหม่ฮะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ต้องเปลี่ยนใหม่ให้หมดเขาครับผม ชุดนี้ก็เหมือนกันครับผม เป็นชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกันฮะ อัตราคือผมใช้หนึ่งต่อหนึ่งฮะมันจะเป็นอะไรที่ชัวร์มากๆการใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อการผสมพันธุ์ จะเป็นอะไรที่ติดเร็วและมีเปอร์เซ็นต์สูงมากคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้าเราใช้อัตราที่หนึ่งต่อสาม หรือหนึ่งต่อสี่มันจะเป็นอะไรที่อาจจะต้องรอ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นไซส์พ่อพันธุ์ฮะ ก็คงจะมีอายุอยู่ที่ ตกเข้ามาจะเป็นปีครับผม เจ้าบิ๊กอุยฮะ รุ่นนี้คือรุ่นที่ผมได้พ่อพันธุ์ขึ้นมาฮะ ไซส์นี้ถ้าเรานำจำหน่ายให้สำหรับลูกค้าที่สนใจใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อัตราคู่หนึ่งก็พูดคุยสอบถามได้ฮะราคาก็พอประมาณครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไซส์ เจ้าบิ๊กใหญ่ หรือจะเป็นรุ่น หนึ่งเดือนกว่าสองเดือนกว่าสามเดือนกว่าเรามีทุกไซส์ทุกขนาดในฟาร์มหนูพุกของผมนะครับผมในเขตจังหวัดขอนแก่นผมอยู่ณอำเภอ โนนศิลาครับผม ถนนเส้นทางก็คือมาง่ายครับผม ติดกับถนนสายหลักอีสานเส้นนี้ฮะในหมู่บ้านครับผม ก็อาจภาพอาจจะโยกเยกบ้างเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผม นี่ก็คงเป็นบรรยากาศในช่วง สายๆพอสักนี้ครับผม ส่วนภาชนะตัวนี้ เมื่อมันสกปรกผมจะนำออกมาล้างฮะแล้วก็ตากแดดครับผม ก็จะพาบรรยากาศมาชมกับมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านตัวเองฮะ ที่ห้อยมาลงตรงเตงครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกสุก ลูกดิบ มีพอปริมาณเลยครับผมถือว่าเยอะฮะ ลูกสุกก็อยู่ด้านนอกครับผม เยอะเลยครับผม ส่วนตรงนี้หน้าบ้านของผมผมก็ใช้ หญ้าเนเปียเพื่อนำมาปลูกหญ้าเนเปียนี้ผมได้เคยนำเสนอเนาะอยู่บ่อยๆในการบำรุงให้หนูนั้น มีความเงางามในเรื่องของขน ผมก็ปลูกทิ้งไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็บำรุงลำไส้ของเขาส่วนตัวนี้ก็เป็นใบกะเพราฮะแล้วก็ต้นพริก อันนี้ก็เป็นมะเขือครับ เป็นมะเขือครับผม เอาไปกินกับป่นกินกับแจ่วแล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดเลยครับผม ตัวนี้สะเดาบาเลนครับผมกำลังแตกยอดใหม่ฮะผม ถ้ามองออกไปไกลๆไม่ถึงระยะหนึ่งร้อยเมตรก็ติดถนนสายหลักของอีสานฮะหมู่บ้านผมก็ผมก็ไปมาหาสู่กันได้ง่ายครับผมสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาในเขต จังหวัดขอนแก่นนี้ ต้องการสนใจ จะเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนฟาร์มหนูพุกของนิยามก็ ยินดีได้ทุกๆคนเลยครับผมยังไงก็พูดคุยสอบถามทิ้งไว้ในใต้คลิปได้ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ นิยามก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆที่ให้กับนิยามสม่ำเสมอ ขอบคุณทุกๆไลค์ครับผมสำหรับกำลังใจดีๆที่ให้กับนิยาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับผม